สวัสดีครับ ผมดร.สุขอนันต์ หรือก้องภพ วังสุนทร ดร.บ้านนอก ประธานกรรมการบริหาร องค์การสืบสวนการทุจริต FIO ภาพกิจกรรมที่จะนำเสนอนี้เป็นภาพกิจกรรมการบวช การถือศีลแปด การบำเพ็ญพุทธอนาถา ณ วัดเขาสามยอด อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น วัดแห่งนี้ปฏิบัติธรรมโดยการบำเพ็ญพุทธอนาถา ไม่มีการสวมรองเท้า ไม่มีตู้รับบริจาค ไม่รับกฐิน ไม่แจกซองผ้าป่า นับว่าเป็นการบำเพ็ญพุทธอนาถาที่สมัยพุทธกาลที่หลงเหลืออยู่แห่งเดียวในประเทศไทยหรือในโลกนี้ก็ว่าได้ การบำเพ็ญพุทธอนาถาของผมตามภาพกิจกรรม ได้จุดประกายเริ่มต้นของโครงการวัดยิ้ม FIO คลายปัญหาวัด ซึ่งเป็นทุกข์ของวัดในแต่ละวัดทั่วประเทศไทยประมาณ 25,000 วัด เนื่องจากไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดิน วัดเขาสามยอดแห่งนี้นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดสติปัญญา จนนำมาสู่การต่อสู้ในการออกเอกสารสิทธิ์ให้กับวัด ตามโครงการวัดยิ้ม FIO คลายปัญหาวัด การต่อสู้เหล่านั้นเป็นการต่อสู้ตามข้อกฎหมาย อย่างที่นักการเมือง สส. ไม่สามารถ ไม่เคยที่จะช่วยวัดเหล่านี้ได้ วัดเหล่านี้ต้องอยู่บนความทุกข์มาไม่น้อยกว่า 50 ปี วัดเหล่านี้เป็นวัดที่สร้างมาก่อนส่วนราชการประกาศเอาที่ดินของวัดเข้ามาอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ เขตป่าไม้ เขต สปก. เป็นต้น แต่วัดเหล่านี้ต่อสู้วิ่งเต้นในการออกเอกสารสิทธิ์ แต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง วันนี้โครงการ FIO โครงการวัดยิ้มของ FIO ได้เริ่มต้นแล้ว เป็นจุดเริ่มต้น ณ สถานที่แห่งนี้ ณ ภาพกิจกรรมเหล่านี้ในการที่จะช่วยออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้กับวัด 25,000 วัดโดยประมาณทั่วประเทศ เพื่อคลายปัญหาของวัด จะต้องต่อสู้กับส่วนราชการต่างๆ ตามข้อกฎหมาย องค์การสืบสวนการทุจริตที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก ขอบคุณครับ
ศิระเกล้าบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้น นิรันดร